สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้น้องเคซี่อยู่ที่อำเภอพังโคนนะคะอำเภอพังโคนอยู่ที่ร้าน ต่อดีบิวตี้นะคะ พาน้องหญิงเล็กมารับนะคะ ความเมตตาจากพี่นาฮ่องกงนะคะ มารับเตียงสระนะคะ เตียงสระใหม่นะคะ หญิงเล็ก เตียงสระที่น้องหญิงเล็กใช้เป็นสิบปีก็ส่งต่อนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะนี่เราอยู่ที่ร้านต่อบิวตี้นะคะ ตอบอ๋อตายแล้วสวัสดีครับวันนี้น่ารักเจ้าของร้านหญิงเล็กมาบ่อยๆนี่ชอบผู้บ่าวแน่นอน
ไม่ตอนที่มามาน่ะนางยังไม่อยู่เนาะมีแต่แม่มาแต่เจอแต่
แมนแมนค่ะ
อืม
แม่ใด
แมนก็เพิ่งเจอเมื่อวานนี้
เออ
อืม
แหละ
รีทวิตด่วนค่ะนะคะนี่เรียกมาทำอะไร
สวัสดีค่ะ มาเอาเตียงสระที่สั่งไว้ค่ะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเรามาหัวโลกจกตาอะไรประมาณนี้นะคะ
เตียงสระของใคร
เพราะเออว่าไม่เจอคุณแม่ของขอบคุณพี่หนูนาฮ่องกงด้วยนะคะเพคาฮองเฮา
เพิ่นให้
ขอบคุณฮองเฮาด้วยนะคะพี่นานะคะ
ขอบคุณฮองเฮาด้วยฮองเฮามาดูนี่มาดูเตียงของเราอยู่นี่
ฮองเฮานะคะ จะพาไปดูเตียงนะคะหญิงเล็กเรียบร้อยแล้ว ก็ยกออกมาเลยสิคะ ก็ยกออกมา standby ไว้เลยค่ะนะคะ
ล่อล่อล่ออันผู้เสียดำละย่างน้ำยกบ่ได้ค่ะ
ก็ยกด้วยกัน
อืม ยกด้วยกันค่ะนะคะขอบคุณพี่นาด้วยค่ะ
โอ้ยสิมา คิดเอาเงินแหละเนาะ
ขอบคุณพี่นาฮ่องกงนะคะ ที่เมตตาน้องหญิงเล็กนะคะ
ต่อครับเดี๋ยวเปิดประตูให้พี่หน่อยเด้อ
ขอบคุณมากๆหญิงเล็กโอเค everything โอเค
Everything โอเคค่ะ
อ่าถ่ายรูปด้วยนะคะหนึ่งสองสาม
เอาอันนี้ให้นะถือหนึ่ง ด้วย
เคมีบ่
จ้า
ลองสาละเอาบ่
ลองสามีอยู่สองอันค่ะ
โอเคค่ะ
ยิ้มหน่อยค่ะ
หนูก็ลืมจะเว้าอยู่มือว่านหนูก็ลืม
แต่ยังบอกว่าสองอันสองอัน
ฉีกยิ้มสวยๆเอาซื้อซื้อไว้เวลาถ่ายรูปถ่ายตรงนี้ด้วยนะ
ลืม
ไม่ต้องไปกดตัวอื่นขอบคุณลูก
ก็สิโยกไปยังไงเอา
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พูดเลยเบาๆด้วยนะ
อัน ลืมข้าวว่าเฮียหน่อยข่อยก็อยู่
เออ
น้องไส้มัน
ยิ้มค่ะ
อ๋อต่อได้
หนึ่งสองสาม
เยี่ยม
นะครับ
เออร้านนี้ดีเนาะลูกค้ามายกเอาเลิศ
ไม่เดี๋ยวยกกับยกกับ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ยกกับบอสค่อย
ทำไมหนูตาม
ต่อบอกพี่เด้อพี่มองไม่เห็นนะ
อะไรเออเดี๋ยว
ทำไมไม่ให้หญิงเล็กยกช่วยล่ะคะ
โอ๊ย
หญิงเล็กเขาชอบยกของหนักๆค่ะ
เลย
เออ
ต่อตรงนี้มันต้องยกข้าง
น้องต่อระวังนะคะ ทำไมหญิงเล็กไม่ชอบยกยกยกช่วยน้องต่อล่ะคะ
แม่เราให้แฟนเรายก
ต่อเดี๋ยวนะ
โอเคได้ปะ
เราให้แฟนเรายกไป
ต่อยกยก
เออ
เอาต่อต่อหันหันหัน
อย่าทำ
อะไรแม่
นี่ค่ะ
มาแล้ว เดี๋ยวนะ
นะคะ นี่นะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะพี่นา ขอบคุณแบบหวานๆสิทำยังไงบ้าง ขอบคุณหวานๆ อืม สระผมให้แม่ด้วย
ได้แต่ต้องต่ออันนั้นก่อนต้องต่อ
คนแรก จะห้ามให้คนอื่นมาสระให้ก่อนให้แม่สระก่อน นี่ค่ะได้แล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ ร้านต่อดีบิวตี้พังโคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ หญิงเล็กชอบมากเลยค่ะ ชอบมากชอบมากเลยค่ะนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะพี่นานะคะ
มันเป็นคู่เลยพอดีเลยแหละ เพิ่นจะเอาเพิ่นจะลดเอาทั้งทุนเลยนะมันนิดเดียวไม่เยอะหรอกแต่ว่าเขาก็ต้องแมนค่ะแมน
การการขายเนาะ
เขาก็ต้องเอาออก
เก้าอี้ตัดถูก ไปยังไง
อ่าถ่ายรูปกับเตียงสระเนี่ยไปไหนหนูจะไปไหน ฮะ
มาเบิ่งกันเก้าอี้ตาผมโอ้เก้าอี้อันตัดผม ไอจีมาซื้อ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท
อืม
เอาสีนี้ดีกว่าเนาะ
ใช่มันก็เข้ากันไง
เพราะว่าเป็นตัดผม
อืม อ่ะหญิงเล็กมาถ่ายรูปด้วยลูก
หนึ่งเก้า
นี่ไงถ่ายรูปหน้าร้านนี่แม่จะถ่ายรูปให้ หนึ่งสองสาม
เรือซีด
แม่ค่ะ
หนึ่งสองสาม อ่ะถ่ายรูป
อ่า
เชิญหน่อยยิ้มเชิญยิ้มให้กล้องเลย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
มาตายลง
ขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณมากๆที่เมตตาน้องๆนะคะขอบพระคุณหลายๆจากพี่นา ขอให้พี่นาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เหนือสิ่งอื่นใดก็ขอให้พี่นา มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อยู่เป็นร่มโพร่มไทรนะคะของลูกของหลานต่อไปนะคะ
ต้องเอาไปขอน้องเกือบมันจะไม่เอาก็ได้
นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ไปข้างน้องเกือบมาให้กระเป๋านู้น
เอาคือว่าหอดแล้ว คือว่าหอดแล้ว
เรากำลังสีหอเขาบางโคนนั่นคือออกมาจากวันนอนเลือออกมาแล้ว
ไม่ไม่รออยู่นี่แหละแป๊บหนึ่ง
เออเราก็รอ
นะคะสวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ
นูนั่งถ่ายเลย
เราจะดูของนะคะไปเรื่อยๆตอนนี้หญิงเล็กก็เหมารถนะคะกระบะมารับมารับนะคะที่นี่นะคะนี่มาเบิ่งเสียสันในผีเสียข้างในเสียสันในก็มีมีสุยางมีฮอดน้องโพกน้ำเด้พุ่นน่ะ มีน้องโพกน้องเอ๋ยเด้
อะไร
มีน้องโพก
พูดแล้วต้องรุ่นของเคซีค่อยเลิศ
น้องโพกตรงรุ่นเคซี่เท่านั้นมันบอก
จ้ารอก่อนก็ได้ค่ะรอเลยเด้อ
กางเกงในก็มีค่ะนะคะ
เอาน้องพูดแบบนี้ไม่เลิก
กางเกงเนาะสเตย์สเตย์สเตย์ก็มี
สีนี้สีอะไร
มีทุกอย่างเลยนะคะกาวติดขนตาสีดำไม่มี นะคะ ขอบคุณทุกเลยนะคะ ป้านั่งรอเลยเหรอคะ
สีแดงนะเอาสองตัวเลยไหมเลือกตัวเดียว
เอาอย่างละอันพ่อหนูมีแล้วใช่หนูจะเปลี่ยนออกเฉยๆอันเก่าดูกระแสให้เขาส่งรุ่นต่อรุ่นไง
สวย สวยมาก
โอ้ดีเด้อ
เราได้ใหม่มาแล้วก็เอาอันใหม่ให้เราก็เอาอันเก่าให้เขาต่อแต่มันมันกับบริเก่าเด้
แม่งอ่ะ
มันก็ใช้ได้นั่นแหม
ดีเด้อ
ขอบคุณพี่นาสิ
หนูใช้มาน่ะกี่ปีเจ็ดแปดปีแล้วนะตัวนั้นตั้งแต่เปิดร้านแรกๆเลย
ขอบคุณพี่นาค่ะ ขอบคุณพี่นาค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณอีกครั้งนะคะพี่นา
ห้างห้าง
ห้องค่ะ
ต่อดีบิวตี้นะคะ สิ ลองสระสิ อ่าหนึ่งเออหนึ่งสวย สวย
เออดูซิวก่อน
สวย
ไม่ได้เตียงสระก็ต้องใส่อย่างนี้นะคะเธอต้อง
ใส่ยังไง
เออ
<laughs> บูบี้
เอา เขาสระแบบใหม่แล้วนอนลงนอนลงลูกค้านอนลงเดี๋ยวเขาถีบ
เออเจ็บไหมคะตัว
เออมันก็จะ
สระเร็วๆเออ
ไปเออ
เออเออสระเลิศเลิศเออเลิศ เออสระสิสระเกาสิ สระยังไงเกาสิ เกาสิ เกาเกา อันนั้นอะไรเนี่ย
สายน้ำ
แดงผู้นั้นผู้ดีเฮ็ดอะไรนะดีดีดีกันเลย
กับบริษัทใส่ตัวนี้มันเลย
อ่า
ก็จะให้พ่อฉันต่อให้อีกเหมือนเดิม
อ่า ขอบคุณพี่นาด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่นาน้องอีเล็กบ๊ายบายพี่นาก่อน